ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมโทรุทุยใช่ที่ไหน สามสองสองไหมครับ พี อี กันนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะทำ เอ่อซีรีส์ใหม่นะครับผมก็คือของจริง vs Minecraft นะครับผม ซึ่งก็คือ Skibidi Toilet นั่นแหละครับผม โอเค ซึ่ง ไปดูกันเลยครับผม ไปดูครับผม โอเค ไปเลย ซึ่งผมเนี่ยก็จะแปะลิงก์ map เอาไว้นะผม ซึ่งเอาแล้วก็credit Addon ที่ผมเอามาเล่นนะผม เนี่ยครับ ปืนแรงมาก ฮะปืนฆ่าปรสิต โอเค ไปดูกันเลย ซึ่งผมก็จะใช้เว็บสุ่มนะเว็บสุ่มนะครับผม ซึ่งจะมีตั้งแต่ อี พี หนึ่งจน อี พี โห อี พี เออหกสิบแปดนะครับผม เอ้ยหกสิบเออถูกละ ซึ่งแตะเลยครับผม โหรถ ซึ่งจะออกมาเป็นอะไรผม อี พี เท่าไหร่ครับผม อี พี ที่สิบห้านะครับผม โอเค อี พี ที่สิบห้าเป็นไงครับผม โอเค ซึ่ง อี พี ที่สิบห้าเนี่ย ก็จะเป็น เออ อี พี ที่ เออ Cameraman ตัวหนึ่งล่อ เออ Skibidi มานะผม ซึ่งก็ปุ่ม โอเค แล้วก็ เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับผม อ่า ผมเอาสักตรงนี้แล้วกัน มัน มันน่าจะใกล้เคียงสุดละในฉาก โอเค ซึ่ง เออมีตัวอะไรบ้างนะ ตัวที่ผมจำได้ก็จะมี เออ เออมี เออ Toilet ธรรมดาครับผม เออ Toilet ธรรมดาแล้วก็ เดี๋ยว แล้วก็ต้องใช้ Cameraman ไม่ใช่ Cameraman อ่า มีอยู่สองตัวมั้ง ซึ่งสิ่งที่เราขาดไม่ได้ไม่ได้เลยนี้ก็คือ ที เอ็น ที นะครับผม โอเค ซึ่งไฮไลท์เรากันเลยนะครับผม ซึ่ง เอ่อ เดี๋ยว ตรงนี้คือตึกที่ Cameraman เนี่ยร่วงมาโป่งแล้วก็โดน Skibidi เนี่ย เนี่ย ซ้ำศพนะครับผม โอเค ทุกคนคิดว่าในฉากนี้เนี่ยจะเหมือนของจริงหรือเปล่านะครับที่ จะ ที เอ็น ที เนี่ยจะสามารถระเบิด Skibidi เป็นโกโก้คันได้นะครับผมนะครับผม ซึ่งมาดูกันเลยนะครับผม อ่ะ ระวัง Cameraman ก่อน จะระเบิดเป็นโกโก้คันได้หรือเปล่านะครับผม โอเค โอเค วาง ที เอ็น ที ไป แล้วก็จุดนะครับผม อ่ะ Cameraman ไว้ตรงนี้ เอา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 เพื่อนเพื่อน เอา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  ระเบิดตายไม่หมดนะครับ โอ้โห ยังเหลืออีก ตายไม่หมดนะครับผม ซึ่ง โอเค ซึ่งมันตายไม่หมดนะครับผม ซึ่ง โอ้โห ตัวใหญ่นี่ไม่ นี่ยังอยู่ตัวนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูตัวด้านบนก่อนนะครับผมว่ายังยังมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่านะครับผม ทั้ง Toilet แล้วก็เออคาเมล่า โอเค ไม่มีใครรอดนะครับผม ไม่รู้ว่าตกตายอะไรนะครับผม เดี๋ยว เราทำแคปชั่นก่อน โอเค มีศพตายด้วย เอ้าอ๋อมันน่าจะรอดนะผมแต่อันนี้อันนั้นมันน่าจะซ่อนมันซ่อนตัวนะผมโอเคกดชักโครกไปโอเคเราไปสุ่ม ฉากต่อไปกันนะผมซึ่งผมจะทำสักสามสี่ฉากนะผมซึ่งอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นอันที่ผมทำเองเลือกเองนะผมโอเคไปกันเลย โอเคเรามาสุ่มฉากต่อไปกันเลยนะผมโอเคกด จะได้เป็นอะไรผม อี พี ที่เท่าไหร่กัน Skibidi Toilet อี พี ที่เก้านะผม โอเค โอเคเรามาดูในฉากกันนะผมซึ่งเท่าที่ผมเห็นพื้นพื้นหลังก็จะเป็นรูปประมาณนี้ครับผม เอ่อ เอ่อ Skibidi แล้วก็เนี่ย แล้วก็พวกตำรวจนะผม Holy Skibidi Toilet ซึ่งเออใน Map นะผมส่วนของ Map ผมขอเลือกสักตรงนี้กันอ่ะ ซึ่งอ่ะผมเอาน้ำออกเอาบ่อน้ำตรงนี้ออกก่อนนะผมโอเค เดี๋ยวโอเคซึ่งผมก็สร้างจะเสร็จแล้วผมเหลือแค่ cameraman นะผมซึ่งโอ้โหมันก็เดินกันกระจัดกระจายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยววาง Skibidi ธรรมดา แล้วก็อ่ะ แล้วก็ cameraman สักตัวซึ่งจะแพ้เหมือนในซีรีส์หรือเปล่าผมก็มาดูกันนะผม โอเคไม่น่ารอดโอเคซึ่งฉากนี้ก็ตรงปกนะแต่มันไม่ตรงปกไอ้ตรงที่เออตัวละครมันเรียงไม่เหมือนกันนะผม โอเคเดี๋ยวไปซักสุ่มฉากที่สามมันเป็นฉากสุดท้ายนะผมที่ผมจะสุ่มนะผมฉากที่สี่ก็จะเป็นฉากที่ผมเลือกเองนะผม โอเคฉากสุดท้ายที่เราจะสุ่มนะผมมาลุยกันเลย มาดูกันว่าจะเป็นอะไรนะผม ฉากที่เท่าไหร่นะ ผม อี พี ที่เจ็ดนะ โอเค อี พี ที่เจ็ดนะผมโอเคไปดูกันเลยว่า อี พี ที่เจ็ดคือยังไง อ่าซึ่ง อี พี ที่เจ็ดเนี่ยก็จะเป็น อี พี ที่เอ่อ เอ่อ น่าจะเป็น อี พี ที่ มีการกดชักโครกครั้งแรกนะผม แล้วก็เป็นการปรากฏตัวของ G-Man Skibidi Toilet ด้วยนะผม นี่มา แล้วก็ เออ โอเคไปดูกันเลย ซึ่งเขาบอกกันก่อนนะในฉากนี้มันจะไม่เอาไอ้สองหน่อที่มันเต้นกันอยู่ข้างหลังฉากของผมมานะผมโอเคซึ่งมา ตรงแถวๆนี้น่าจะได้แล้วนะครับโอเค น่าจะได้นะผมที่โล่งๆกัน ซึ่งเออเราจะต้องมีเออ G เม G เออ G Toilet ว่ามัน เอออ่านี่ไง G-Man ร่างหนึ่งโอเค แล้วก็เอาออกไปให้หมดอ่ะ อ่ะ เดี๋ยว Cameraman ไว้ทีหลัง ก็ Skibidi จำนวนมาก อยู่ข้าง หนังแล้วก็ G-Man โอเค เรียบร้อย มันน้อยไปว่ะ แล้วก็ส้วมที่จะถูกสังเวยนะครับผม โอเค ซึ่งเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะเหมือนฉากในซีรีส์หรือเปล่าผมจะแพ้เหมือนกันหรือเปล่า อุ้ม โอเค G-Man ยิงทีเดียวนี่ตายเลย G-Man ยิงทีเดียวตายเลย อ๋ออ๋อเกิด เกิด เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้น ลูก G-Man ฆ่าลูกน้องตัวเอง โอเค ซึ่งฉากนี้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะพังประตูกันทำไมเนี่ย คนที่ต้องฆ่า Cameraman ต้องเป็นเอ่อ Skibidi ธรรมดาไม่ใช่ G-Man นะผม ซึ่ง G-Man นี่เก็บเรียบ โอเค เราไปดูฉากสุดท้ายของเราเลยนะผม ซึ่งคลิปที่ผมจะมาลงเนี่ย ก็คือคลิปนี้นะผม ก็คือ Skibidi Toilet อี พี ยี่สิบนะผม ก็จะเป็น อี พี ที่ Titan Cameraman เราเนี่ย ต้องหนีจากการต่อสู้ของ G-Man นะผม โอเค ซึ่งผมก็จะใช้ฉากสักแถวๆนี้แหละเออตรงไหนดี โอ้บ่อน้ำโอ้ นี่มันสงครามโลก ซึ่งผมลืมบอกไปนะผม map ที่ผมมาเล่นเนี่ย มันคือ map เมืองร้างนะผมเป็นเมืองร้าง ใช่ เอาแถวๆไหนดี เอาแถวไหนดี เออเอาตรงนี้กัน เอ่อวาง Strider อ่ะ Strider Skibidi สองตัว แล้วก็ G-Man แล้วก็ Rocket อืม แล้วก็ Titan Cameraman ซึ่งจะแพ้เหมือนในซีรีส์ไหม มาดูกัน นี่ครับผม นี่ครับบินมาอย่างเท่ๆนะผม แล้วก็อ่ะคนดู โอ้ G-Man ยิงตายเลย G-Man ยิงตายเลย โอเค Titan Cameraman จะรอดไหม มาดูกัน เหมือน เหมือนเหมือน Titan Cameraman จะเผา G-Man นะผมด้วยเลเซอร์กลางอกนะผม ซึ่งตรงตอนนี้เนี่ยจริงด้วยครับ ซึ่งผมว่าน่าจะไม่ตรงปกนะผม G-Man น่าจะรอด นี่ผมไม่ใช่ G-Man ดิ Titan Cameraman รอด นี่ผมโอเค ฉากนี้ไม่ต้องปกนะผม Titan Cameraman รอด คือไอ้ Rocket Skibidi เนี่ยมันไม่ยอมวิ่ง คือในซีรีส์มันจะระเบิดนะผมแต่นี้มันมันวิ่งไปตีเฉยๆนะผมนี่ผมโดนเผาเข้าให้นะผม มันไม่ตีนะผม คือมันมันไม่ระเบิดอะ โดนเผาเรียบ <laughs> ไม่โดน ไฟไม่โดน Titan Cameraman ไททัน คือมันไม่ยอมเผาอะครับคือไททัน คือ rocket แต่มัน มันวิ่งเฉยๆอะมันไม่ตีมันไม่ระเบิดนะครับอ่ะเนี่ย เนี่ยมันมันวิ่งเข้าไปตีเฉยๆไม่ได้ระเบิด เนี่ยครับกัด ไม่ได้ระเบิด ไหนดูแอนิเมชันไททันโอ้ มาอย่างเท่นะผมชอบมากเลย ผมชอบมากเลย ซึ่งโดยส่วนมากผมฉากส่วนใหญ่จะไม่ตรงเท่าไหร่นะผมซึ่ง ก็เข้าใจกันด้วยนะมันเป็นเกมนะผมมันจะทำให้มันเหมือนจริงก็เป็นไปไม่ได้นะผม ซึ่งโอเค ก็ถ้าชอบก็ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดอยากมีเร็วๆนะผมก็ช่วยกันกระทืบไลค์นะครับผม แล้วก็ นะแล้วก็ถ้าอยากดู อี พี ถ้าเกิดอยากดู ดูแบบตอนไหนให้ผมทำตอนไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะโดยที่ไม่ต้องใช้เว็บสุ่มนะครับผมโอเคซึ่งมีเพียงแค่นี้กันนะครับผมบ๊ายบายครับผม